ไปทำอะไรมา
อ่าฮะ
เทคหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอนุชิตทองจินดา
ก็พูดไปดิคุย
วันนี้มึงขำเหี้ยอะไร พูดคณะผิด
เทคที่หนึ่งครั้งที่สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชิตทองจินดา โอ้ยขอตั้งครับ
เทคที่สามครั้งที่หนึ่ง
คุณสมบัติของข้าพเจ้า เป็นคนอัธยาศัยดี ซื่อสัตย์ ขยันอดทน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
เทคที่สี่ครั้งที่หนึ่ง
ในขณะที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรม บุคลิกภาพ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่านไม่ออก เทคที่สี่ครั้งที่สอง
ในขณะที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดล ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรม อดรนอด
เทคที่สี่ครั้งที่สาม
ในขณะที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาอยู่นั้น ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรม อดรนอดรน
ครั้งที่สี่เทคที่ห้า
ขณะที่ข้าพเจ้าศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดล ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมฝึกอบรมสัมมนาในด้านภาวะผู้นำ การเข้าร่วมอบรม
重新开始。
แนะนำตัวครั้งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ กระผม นายธนชาเทพิทักษ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการกีฬา ชั้นปีที่ สาม สาขาการออกกำลังกายและการกีฬา เกรดเฉลี่ยสะสม สองจุดเจ็ดเก้า กระผมหวังว่าความรู้ความสามารถของกระผมที่กระผมสะสมมานั้น จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรของท่านไม่มากก็น้อย และสามารถผลักดันให้องค์กรของท่านก้าวไปอย่างข้างหน้าได้อย่าง
แนะนำตัวครั้งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ กระผม นายธนชาเทพิทักษ์ เบิร์ต มึงอ่านเสียงดังทำเหี้ยอะไร
หนึ่งสองสาม แนะนำตัวครั้งที่สอง
สวัสดีครับกระผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องบอกว่า take หนึ่งครั้งที่สอง
เอา
เอาไหมเอ้ยเน็ก take หนึ่งครั้งที่หนึ่งไม่ใช่เมื่อกี้มึงไม่นับบอก take เดี๋ยวตัดต่อไม่ได้ เอามามามา
โอเค
ออฟเสื้อด้วยเสื้อ
มาแล้ว บอสรัดแม่งอะ
เหี้ย
ไม่ก็มันใส่ไม่ดีเดี๋ยวถอดมันไม่สวย
โอเคเอาเอาเอาเลยเอาเลย
โอเคเอาอะไรบอกว่าอะไรนะ
เฮ้ย
บอกว่าอะไรนะ
เพิ่งฉีฉี ออฟเน็กไทมันแลกออกมาออฟเน็กไทแลกออกมาดูดิ ซ่อนไปก่อนดิ
เบิร์ดมึงกวนตีนเนี่ย
เออ
เอา
นั่นแหละนั่นแหละ
บอกว่าอะไรนะ
นี่เพื่อนเราพูดแล้วเนี่ย
เอาเร็วๆ
ฉีมึงพูดว่าอะไรมึงรู้ยัง
เสร็จกันเร็วๆเฮ้ยคนต่อ
ไอ้ฉีไม่รู้ว่าพูดว่าอะไร ไอ้ปังพูดปังพูด
take หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ
โอเค เริ่ม เทคหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ กระผมนายธนชาเทพิทักษ์นักศึกษามา ทำไมไม่เขาเลย
เร็วคนต่อเยอะออฟ
ฮะอะไรอ่ะ
เทคหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
Happy birthday
เย้เย้เอ้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเอา
เป่าดิเป่าดิเลียนเทียนด้วยเลียนด้วยเอาลิ้นเลียนเทียนด้วย
ทำไมเป็นคนน่ากลัว
ศักยภาพต่ำ
เฮ้ยเป่าขึ้นดับดิวะ
เอาดิ โอ้ยพูด
โอ้ยเหี้ย
เมื่อไหร่จะดับเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูรอตั้งนาน
ดิ
มึงดูเทียนมึงดูเทียนดิ ดูเทียนดิหมดจริงๆอ่ะ
มันเป่าไม่เป็นเอง
เฮ้ย
เอาอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย เป่าเป็นเปล่า
เอายังไม่ได้ไม่ได้
อะไร เป่าให้มันดับ
เทียนที่ไหนวะ
โทษเทียนโทษเทียนอีกแล้วปัดไม่ดับโทษโทษเทียน
น้ำลายเต็มแล้ว
โทษเทียนอีกแล้ว
กูไม่กินแล้วแต่นี่น้ำลายมึง
เอาเป่าอีกดิกูหลอก เอาอะไรเอาอะไร
เทียนแม่ง
มีมีอะไรจะฝากถึงมิดล็อกแฟนเพลงไหมครับ มิดลัก
เป่าเทียนให้ดับก่อนดีกว่า
ก่อนจะพูดมึงเป่าเทียนให้ดับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่ให้แตงโมเป็นของขวัญวันเกิดผม มาดับแล้วครับ
เข้าตากู
โชว์ดิโชว์ดิ
ดูเทียนดูเทียนดิดูเทียนดิก็เจ๋งอ่ะ
เรื่องไหนอะสำเพ็งอะ ห้องเรียน
หมดละ
ขอเรียกทีนึง
ทำละลายเยอะเงี้ย
เฮ้ยมันไม่มันฝังเข้าไปลึกเกินไป
เราให้ตังโมเพราะอะไรครับ
เพราะว่ากูไม่มีตังค์ซื้อใครกับ
พวกกูล็อก
ก็ซูมออก
เออ
ครับผม
เออเดี๋ยวรู้เต้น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 
เอายังอ่ะ
เอายังไหมล่ะคนอัดยังไม่อยู่เลย
โอ้ยเหี้ย
อัดกันเองก็ได้
วันนี้เรา
ต้องบอกว่า
มึงจะไปมึงจะไปลงที่ไหน
บอกว่าสมมติว่าอันนี้ใช่ไหม
แม่งรับกูเลยอ่ะ
จบจบจากไอ้อะไรวะวอลสตรีท
ไม่
เจ็ด
ก่อนก่อนก่อนที่จะรับเขาเขาเขาต้องถามก่อน
ผมเคยไปมาแล้ว
Would you go along with someone like me?
เทคหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ข้าพเจ้านายเจษฎาพรบุญเสริมเป็นนักศึกษาปริญญาตรี
ตายเหรอ เทคที่หนึ่งครั้งที่สอง
สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายเจษฎาพรบุญเสริมเป็นนักศึกษาปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดล สนใจที่เข้าสมัครตำแหน่ง Personal Trainer ของ California Wow ที่เอาอีกแล้วไอ้สัส
พร้อม เทคสองครั้งที่หนึ่ง
จากความรู้ที่ผมได้ศึกษามาในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา เช่น วิชาการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย พื้นฐานการเคลื่อนไหว และ
ต่อมาต่อกูเลยกูต่อเลย
อันนี้อันนี้ไว้ต่อได้ค่ะ จากความรู้ที่ผมได้ศึกษามาในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา เช่น วิชาการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย และการบาดเจ็บทางการกีฬา รวมถึง เยี่ยลืมว่ะ
พร้อม เทคสามครั้งที่สอง
ส่วนกิจกรรม
เอามา
Imagine all the girls, ah, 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 and the boys, ah, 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 and the strings, e, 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 and the drums, the drums, the drums, the drums.
ไม่ได้นะได้ได้มาไอ้เหี้ยมันร้อนๆวะ